รู้ไหมครับ อุตรดิตถ์ก็มีพิกัดลับก๋วยเตี๋ยวโบราณ
ถ้วยใหญ่ให้เยอะในราคาที่ย่อมเยา
ถ้วยนี้ผมสั่งเป็นหมี่เหลืองเย็นตาโฟต้มยำพิเศษถ้วยผมสั่งเป็นหมี่เหลืองบวกหมี่กรอบเย็นตาโฟต้มยำพิเศษเชื่อไหมครับ
อีก เชื่อ
ทั้งสองถ้วยนี้ตกถ้วยละแค่ 50 บาทเท่านั้นถ้าเกิดเป็นเมนูปกติถ้าไม่ใช่เย็นตาโฟจะตกถ้วยละประมาณ
แต่
30-40 บาท
ขอเชิญชวนพี่น้องชาวอุตรดิตถ์
หรือผู้ที่ผ่านไปผ่านมาลองชิมฝีมือคุณป้ากันนะครับผมจะมาทิ้งพิกัดให้ท้ายคลิปนะครับ
มา เดี๋ยวผม
ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวเราก็มาถึงโต๊ะเป็นที่เรียบร้อย เป็นไงล่ะครับทุกคน ราคาแค่ 50 บาทเท่านั้นนะครับ ดู โอ้โห แค่พากย์ยังหิวเลยนะครับตอนนี้รู้สึกว่าน้ำพริกเผาร้านนี้ไม่เหมือนใครและอร่อยมากๆเลยครับ
ผมรู้สึก
เอาละครับนะต่อไปเรามาชิม อร่อยมากๆนะครับทุกคนสำหรับพิกัดร้านนี้ตั้งอยู่บ้านนาก่ำตำบลน้ำไคอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์สำหรับใครที่อยากตามมานะครับ
สำ สำหรับ
search คำว่าหน่วยบริการประชาชนตำบลน้ำไคพอมาถึงหน่วยปุ๊บจะเจอ3แยกแบบนี้นะครับให้เราเลี้ยวขวากันได้เลยเลี้ยวซ้ายจะไปอำเภอน้ำปาดถ้าเลี้ยวขวาจะไปอำเภอทองแสนขันนะครับหลังจากนั้นให้เราขี่ตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับตรงไปสักประมาณ800
ไทย ถ้าเลย หลัง ขี่
เมตรนะครับร้านแกจะอยู่ฝั่งขวาชื่อร้านจะเรียกติดปากกันว่าก๋วยเตี๋ยวบ้านป้ากอบให้เราตรงไปเรื่อยๆเลยนะทางที่เราวิ่งอยู่ตอนนี้จะมุ่งหน้าไปอำเภอทองแสนขันนะครับถ้าเมนูแนะนำของผมเลยก็คือเย็นตาโฟต้มยำนะครับนะใครมาที่ต้องสั่งเลยเพราะว่าอร่อยมากๆเลยตอนนี้ก็ใกล้ถึงร้านป้าแกแล้วนะครับร้านป้าแกจะอยู่ก่อนถึงหัวโค้งนะครับนี่เลยเตรียมตัวหันขวาแป๊บนี่เลยครับถึงแล้วครับทุกคน
เลย ครับ ตอน